สำหรับ Line Keep นะคะของใครที่ยังมีข้อมูลอยู่ข้างในนะคะ รีบบันทึกออกค่ะ เพราะว่าวันที่ 28 นี้จะไม่สามารถเข้าใช้งานได้แล้วนะคะ มาดูวิธีบันทึกข้อมูลออกกันค่ะ วิธีบันทึกข้อมูลใน Line Keep นะคะ ใครที่ยังมีข้อมูลอยู่ใน Line Keep แนะนำให้รีบบันทึกออกนะคะ เพราะว่าวันที่ 28 นี้เขาจะเลิกใช้งานกันแล้วค่ะ เข้าไปที่แอปของ Line แล้วให้เราไปดูที่ทั้งหมดค่ะ แล้วเลื่อนไปตรงนี้เมนูสุดท้ายนะคะ บางคนอยู่แบบนี้จะหาไม่เจอนะคะ ให้เลื่อนไปแบบนี้ค่ะ Keep จะอยู่สุดท้ายเลยนะคะ แตะเข้าไปได้เลย หลังจากที่เราเข้ามานะคะ จะมีคำเตือนให้เราดูนะคะว่า Line Keep นะคะ จะสิ้นสุดนะคะ วันที่ 28 นี้นะคะ ให้รีบดาวน์โหลดหรือนำข้อมูลออกนะคะ ตัวอย่างเรามีรูปภาพมีอะไรอยู่ใน Line Keep ตรงนี้นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะดาวน์โหลดออกนะคะ ไปที่หัวข้อดาวน์โหลดตรงนี้ ใครที่ข้อมูลไม่เยอะนะคะ แตะเข้าไปแบบนี้แล้วกดบันทึกได้แบบนี้เลย หรือใครที่ว่ามีข้อมูลเยอะบันทึกไม่ไหวไปที่ดาวน์โหลดได้เลยค่ะ แตะที่ดาวน์โหลดนะคะ เพราะว่าบางคนมีรูปมีวิดีโอนะคะ มีไฟล์เยอะก็จะต้องใช้วิธีนี้ค่ะ แล้วก็เลือกทั้งหมดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดาวน์โหลดค่ะ ระหว่างที่เราดาวน์โหลดนะคะ ห้ามพักหน้าจอ ห้ามปิดหน้าจอนะคะ ให้หน้าจอสว่างตลอดนะคะ จนกว่าจะสิ้นสุดการดาวน์โหลดค่ะ แตะเข้าไปค่ะ อันนี้ของเราข้อมูลไม่เยอะแป๊บเดียวก็โหลดเสร็จแล้วนะคะ รีบเอาออกนะคะ ของใครที่ยังมีข้อมูลอยู่ใน Line Keep นะคะ เพราะว่าวันที่ 28 เราจะไม่สามารถเข้ามาดึงข้อมูลออกได้แล้วค่ะ หลังจากที่เราดึงออกแล้วนะคะ รูปภาพที่เราดาวน์โหลดออกมาเมื่อกี้ค่ะ จะอยู่ในแกลเลอรี่ของเรานะคะ เข้าไปเปิดที่แกลเลอรี่ได้ จะมีรูปนี้นะคะ แล้วก็รูปที่อยู่ใบซ่อมนะคะ
หลังจากที่เราดาวน์โหลดออกจาก Line Keep แล้วนะคะ พวกรูปวิดีโอต่างๆ ก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่ของเรานั่นเองค่ะ รีบดาวน์โหลดออกก่อนที่จะเข้าใช้งานไม่ได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ